บรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เลยนะคะ หลังจากหลุด พันสามร้อย ลงมา วันนี้เนี่ยไล่ลงมาเนี่ยร่วงไปกว่า ยี่สิบ จุดแล้วนะคะ มุมมองของคุณกรรณ์ประเมินยังไงบ้างคะ มุมมองต่อ Fed ก็เปลี่ยนไปด้วยอะค่ะ
ก็ก่อนอื่นวันวันนี้เป็นเป็นเรื่องต่างประเทศเป็นหลักนะครับที่ทำให้ หุ้นบ้านเราโดนกระทบ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มีการคาดการณ์ครับว่า Fed จะไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนธันวา เพราะว่าตัวเลข ที่สหรัฐเขาชัตดาวน์จะเริ่มมีการรายงานแล้วและมีแนวโน้มว่าจะแข็งแกร่ง หรือว่าตัวเลขของสหรัฐมันยังทนทานเศรษฐกิจสหรัฐยัง ยังมีความทนทานและยังไปได้ไม่จำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ย นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตลาด ตลาดไม่ได้ชอบสิ่งนี้เพราะตลาดคิดว่าแม้ว่ามันจะทนทานแต่มันก็อ่อนตัวถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันทนก็จริงแต่มันก็อ่อนอ่อนยบยาบลงเรื่อยๆแม้ว่าจะค่อยๆเพราะนั้นก็แทนที่จะลดไปเลยยี่สิบห้า basis point ทุกครั้ง มันดีกว่าที่จะมาลดแล้วก็ไม่ลดแล้วก็มาลดอีกตลาดไม่ชอบแบบนี้ครับตลาดชอบแบบว่าลดยี่สิบห้าและยี่สิบห้าทุกครั้งจะเป็นอะไรที่ตลาดชอบ ลดห้าสิบก็ไม่ชอบไม่ลดก็ไม่ชอบชอบยี่สิบห้านะครับก็เลยมีการเทขายออกมาทั้ง ดาวโจนส์นะครับแล้วก็เรื่องของ Bitcoin ที่หลุด หนึ่งแสน แล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้ SET Index บ้านเราเนี่ย ปัจจัยหลักมาจากเรื่องนี้ครับเรื่องงบก็จะเป็นเฉพาะตัวไปแต่ว่า เรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับ
อือฮึ ไอ้ปัจจัยที่ทำให้บิตคอยน์ร่วงลงมาต่ำแสนอีกครั้งเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงเหรอคะ ในมุมมองของคุณกรรณ์มองยังไงบ้างคะ เพราะว่าช่วงหลังๆมาดูเหมือนว่าบิตคอยน์เนี่ยจะไม่ค่อยมีแรงซื้อเข้ามาพยุงสักเท่าไหร่ด้วยค่ะ
ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหุ้นสหรัฐ บิตคอยน์
อือฮึ
อ่าและหุ้นไทยอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ผมว่าบิตคอยน์เนี่ยแรงซื้อระยะหลังมันน้อยแล้วก็ไม่เหมือนกับทองคำเนาะที่ทองคำเนี่ย
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาหลุด สี่พัน แต่ก็ขึ้นมายืนได้ แต่รอบนี้เนี่ยมันคือเรื่องของการชัตดาวน์ครับ
อา
คือถ้าชัตดาวน์แล้วมีการกลับมาเปิด มันแปลว่ามันแปลว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งซึ่ง Bitcoin เนี่ยเป็นตัวแทนของ ความไม่เชื่อเป็นตัวแทนของความไม่เชื่อในรัฐบาล เป็นตัวแทนของความไม่เชื่อในการที่จะรัฐบาลสั่งปริ้นเงินอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
เพราะนั้นถ้ารัฐบาลกลับมามีเสถียรภาพปุ๊บ อ่า Bitcoin ก็ต้องโดนเทขายซึ่งผมว่าจุดนี้เนี่ย เป็นจุดที่น่าเสี่ยงซื้อนะสำหรับ Bitcoin เพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งแสนเป็นอะไรที่ เป็นแนวรับทางจิตวิทยาซึ่ง ไม่ควรหลุดเหมือนที่เหมือนที่ทองคำไม่ควรหลุด
อืม
สี่พัน ซึ่งก็พิสูจน์มาแล้วครับว่าลงไป
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย ดีกลับขึ้นมาได้นะครับ
อื ค่ะ อ่า ก็อาจจะเป็นระดับที่นักลงทุนก่อนหน้านี้ที่อาจจะตกรถนะคะ บิตคอยน์อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งในการลงทุน แต่ว่าการลงมาแรงๆแบบนี้เนี่ย มัน มันต้องทยอยสะสมเนาะใช่ไหมคะคุณกัน อย่าง บิตคอยน์เนี่ย อย่างกรณีนี้
ใช้คำว่าถ้าใครไม่มีของอาจจะเป็นเป็นไม้แรก เป็นไม้แรกนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ ถ้าใครมีของอยู่แล้ว เราอาจจะรอดู ว่ามันมีการเด้งหรือเปล่า คำว่าหลุดไม่หลุดเนี่ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับ เราดูทองคำ สี่พัน เหรียญนะที่หลุดลงมาเนี่ย ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ หรือว่าเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำในการกลับไปยืน สี่พัน
ค่ะ
เหมือนกัน ถ้าจะเป็นการหลุดที่หลุดไม่จริง หรือหลุดหลอกหรือว่า false break ควรจะหลุดไม่นาน แล้วก็รีบกลับไปยืนแสน เพราะถ้าหลุดนานเนี่ยมันแปลว่าไม่มีแรงซื้อ แล้วจะหลุดแล้วก็จะไหลลงต่อ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นผมให้เวลา
ค่ะ
ไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิก บิตคอยน์ต้องยืนแสน ไม่งั้นเรื่องใหญ่ครับ
อืม
ไม่งั้นเรื่องใหญ่ เพราะว่า มันก็จะมีคำกล่าวว่าเนี่ยบิตคอยน์แสนสองเนี่ย นี่คือพีคหรือเปล่า แล้วก็เริ่มลงมาไม่หยุดเลย หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงอีกครั้งหรือไม่ เหมือนกับปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีการพักลงไปกว่า จาก หกหมื่น ลงไป สองหมื่น ถ้ารอบนี้เขามองกันว่าถ้า ถ้า ถ้า ถ้าเป็นการพักที่แรงและยืนแสนหนึ่งไม่ได้เนี่ย เจอกันอีกทีก็ ห้าหกหมื่นครับที่เดิมที่เป็นไฮของรอบที่แล้ว อ่าซึ่งหวังว่าคงจะไม่เกิดจุดนั้นนะ
อะฮะ
หวังว่าจะไม่ เพราะว่าเรา เราเห็น หกหมื่น กว่า หก หกเจ็ดหมื่น เนี่ย ที่เป็นไฮของรอบปีนั้น เนี่ยครับ ตามที่ทีมงานใช่เลย ที่ตี ตี trend line เนี่ยใช่เลย หกหมื่น
ค่ะ
กลมๆ ถ้าตรงนี้ยืนไม่ได้
อะฮะ
ก็ไปเจอกันอีกทีคือ แปดหมื่น แล้วถ้า แปดหมื่น ไม่ได้ก็คือเส้นนี้เลยครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเส้นที่ค่อนข้าง ค่อนข้างมีนัยยะ เพราะฉะนั้นเราจะมองบิตคอยน์ทีละ สองหมื่น
อะฮะ
ถ้าเรามีแสนแล้ว อ่า แล้วถ้ายืนไม่ได้ก็ไปเจอกันอีกทีก็ แปดหมื่น ต้นๆ อีกสักไม้หนึ่ง
ค่ะ
แล้วไม้ใหญ่ที่สุดของเราคือ หกหมื่น ฮะ ซึ่งผมเชื่อว่า ตรงนั้นน่าจะอยู่ละ สำหรับการ ถ้า ถ้าเกิดขึ้นจริงนะ ถ้าเกิดขึ้นจริง
อะฮะ
แต่ในมุมมองของผม ภาพรวมหนี้ของสหรัฐก็ยัง ยังเยอะอยู่ ถ้ามีข่าวอะไรปริ้นเงินอะไรอีก ผมว่าบิตคอยน์แสนเหรียญน่าจะเอาอยู่นะ ใน ใน ในบริบทปัจจุบัน ตอบอย่างนี้แล้วกันครับ
ค่ะ อันนี้ให้ดูเป็น time frame day เอ่อ time frame month นะคะ จะได้เห็นภาพแบบกรอบชัดๆหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูหวือหวาไปหน่อยนะคะ อ่า งั้นไปดูต่อนะคะ จากเรื่องหนึ่งของ Bitcoin นะคะ ที่เป็นประเด็นการฉุดตลาดหุ้นไทยในวันนี้ด้วยเนี่ยนะคะ เพราะว่าเม็ดเงินมันน่าจะเป็น โฟลว์ ที่ดึงกันไปดึงกันมา ในส่วนหนึ่งเนี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานอกเหนือจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยแล้ว มันยังมีประเด็นของการปรับพักฐานของหุ้นในกลุ่ม เอ ไอ หรือว่าฟองสบู่ในเทคโนโลยีด้วย ตรงนี้เนี่ยมันจะกลับเข้ามามีผลกระทบต่อสภาพเม็ดเงินหมุนเวียนแล้วก็กระทบมาถึงตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดลต้าด้วยไหมคะ เพราะว่าพอเขาขึ้นเราก็ขึ้นตาม ตอนนี้เขาลงเราก็ดูเหมือนว่าเราจะมีแรงขายส่งตามมาด้วยค่ะ
ก็คำถามดีครับ ผมในฐานะนักกลยุทธ์ของ ซี จี เอส เราเรามองอย่างนี้ครับ
ค่ะ
มันจะมีความความเชื่อหรือความเห็นของตลาดว่า ถ้าสมมุติว่าเกิดฟองสบู่ในในใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือหุ้นสหรัฐเนี่ย หุ้นไทยจะไม่ลง หรือหุ้นไทยจะได้บวกอ่อนๆด้วยซ้ำเพราะเม็ดเงินมันไหลเข้ามา ไม่จริงนะครับ
อืม
ในความเห็นของเรา เราคิดว่าไม่จริง วันนี้
ค่ะ
เห็นแล้วว่าไม่จริง เพราะว่าเขาลง
อือฮึ
เจ็ดร้อย จุดดาวโจนส์เราก็เอากับเขา เพราะอะไรฮะเพราะว่า
ค่ะ
ง่ายๆเลยตัวแรกของเราคือ Delta ซึ่ง Delta มันคืออิเล็กทรอนิกส์ที่เป็น Data Center เล่นตาม NVIDIA เล่นตามเจ็ดนางฟ้า เพราะนั้นถ้าสหรัฐลงเราลงนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเราจะรอด อันนี้คือความเห็นของผมนะ
อืม
และทาง ซี จีเอส
ค่ะ
เรา เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้า ถ้าเจ็ดนางฟ้ายังมีความรุ่มรุ่นดอนแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีรายงานงบ NVIDIA ด้วย
อืม
เราคิดว่าเซ็ตจะไม่ไปไหนครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ไซด์เวย์ออกข้างกรอบนี้แหละ จนถึงสิ้นปี ในความเห็นของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเรามองนะคะจากประเด็นนี้ หนึ่ง ก็คือหุ้นเทคเนี่ยมีผลกระทบต่อเดลต้าล่ะนะคะ ในมุมมองของคุณกันนะคะ และในอีกขาหนึ่งดอกเบี้ยเนี่ยดูเหมือนว่าคณะกรรมการ Fed นะคะจะส่งสัญญาณว่าไม่แน่ใจในการลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนที่คุณกันเล่าในช่วงต้นนะคะ ทีนี้มันก็ต้องส่งกลับมาแล้วล่ะ แล้วของไทยล่ะคะ กนง.ของไทยตอนนี้คนก็เริ่มลังเลแล้วเหมือนกันว่า เอ๊ะ สรุปธันวาคมเนี่ยจะลดไม่ลด ในมุมมองของ ซี จี เอส แล้วก็คุณกันเองประเมินว่ามันยังมีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยของไทยอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ มีโอกาสสูงที่จะลดนะครับ เพราะตุลาเราไม่ได้ลด เพราะว่ามันเป็นการเข้ามาทำงานครั้งแรกของคุณวิทัย
ค่ะ
เจ็ดวัน แปดวัน ก็แปดตุลาก็ไม่ได้ลด แต่รอบนี้เนี่ย
อืม
คนละครึ่งเข้ามาก็ช่วยได้บางส่วนครับ ช่วยได้บางส่วน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนชื่นชอบมากกว่า มากกว่าเงินหมื่น แต่มันก็ยังไม่ได้พลิกฟื้นเศรษฐกิจขนาดนั้น การลดดอกเบี้ยยังจำเป็นฮะ แล้วเราเชื่อว่าโอกาสสูงมากที่จะลด และ ถ้าลดไปหรือไม่ลด มันก็เป็นการประวิงเวลาในการไปลดอีกทีปีหน้า เรามองดอกเบี้ยสิ้นปี สองพันยี่สิบหก ยี่สิบหก นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้วน
อือฮึ
คืออย่างน้อยๆเราต้องลดอีกสองครั้งอะ ในอีก หกเจ็ด การประชุมที่เหลือ ในอีก หกเจ็ด ครั้งที่เราจะต้องไปประชุมกนง.หรืออะไรต่างๆเนี่ย เราน่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยอย่างน้อยสองครั้ง ไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือถ้าลดไปแล้ว เศรษฐกิจไม่ฟื้น โอกาสลดต่อมีอีกครับ เรื่องของ Fed กับเรื่องของของของแบงก์ชาติไทยเราตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราเราไม่ได้ concern ขนาดนั้น เพราะว่าช่วงนี้บาทแข็งมาก เพราะดอลลาร์อ่อนด้วยแล้วอีกส่วนหนึ่งก็มาจาก
อืม
เม็ดเงินไหลเข้าหรือว่าเงินเทาที่เขาคุยคุยกันว่าเงินมาจากไหน เงินทงเงินเทาอะไรหรือเปล่าทำให้บาทแข็งเนี่ยจากทองคำอะไรด้วยหรือเปล่า
อืม
นี่แหละครับ เป็นจังหวะดีเลยว่ารีบลดดอกเบี้ยซะเลย เพราะบาทจะได้ไม่อ่อนไง
อืม
เพราะว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยบาทมันควรจะอ่อนถูกไหมฮะ และคำถามคือตอนนี้เศรษฐกิจแก้ยากมาก
ค่ะ
คนละครึ่งมาก็ช่วยได้บางส่วนระยะสั้น
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยถามว่าช่วยไหม ก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แถมบาทตอนนี้เขาต้องการบาทอ่อนหรือบาทแข็ง แน่นอนทุกคนอยากได้บาทอ่อนอยู่แล้ว แต่ลดดอกเบี้ยไปบาทจะอ่อนหรือเปล่าก็ผมว่าคงไม่อ่อนนะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้ามีเรื่องของ ดอลลาร์ที่อ่อน ยังไงบาทก็ต้องแข็ง บาทจะไปอ่อน อ่อนกว่าดอลลาร์คงเป็นไปไม่ได้ฮะ เพราะว่าธีมโลกหรือธีมใหญ่เนี่ย de-dollarize ยังอยู่ นะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อเงินทงเงินเทาราคาทองคำถ้ายังสูงอยู่แบบนี้ เราก็การวิเคราะห์ว่าถ้าราคาทองคำสูงเนี่ยบาทมันมักจะแข็ง เพราะคนก็ไปขายทำกำไร เพราะฉะนั้นตอนนี้แก้ยากมากครับสำหรับเศรษฐกิจดอกเบี้ยต้องขาลงครับ
ค่ะ อือฮึ อืม ทีนี้มองจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะ กับกรอบการเคลื่อนไหวที่คุณกรรณ์ให้ไว้ หนึ่งสองห้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ การลงทุนมันยากขึ้นไหมคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่า เราอาศัยแค่เดลต้าตัวเดียวเราก็ผันผวนในกรอบ โอ้โห เกือบเกือบสามสิบ จุดโดยประมาณนะคะ ถ้ามองจากตรงเนี้ยแล้ว ย่อลงมา คุณกรรณ์จะแนะนำนักลงทุนในการจัดพอร์ต
ครับ
เรียกว่าตามหัวข้อเลยให้ปังทันสิ้นปีเนี่ยได้ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์บทวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ขึ้นแล้วนะฮะ
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเค คือเราออกบทวิเคราะห์ อันนี้เป็นเป็นรายเดือนไอ้เป็นรายอาทิตย์ขออภัยฮะเป็นรายสัปดาห์ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเขียนอ่านง่ายของทาง ซี จี เอส เป็นผมเป็นคนเขียนเองก็คือ ต้องตามอะไรในสัปดาห์นี้อะไรต่างๆ ก็
ค่ะ
ง่ายๆครับ ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราต้องตาม NVIDIA ตาม Fed Minute แล้วก็ จี ดี พี ประเทศไทย แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือว่านี่ครับ Set Index เรายืน หนึ่งพันสามร้อย ได้ ก่อนหน้านี้จากงบแบงก์งบ
อือฮึ ค่ะ
ไอ ซี ที แล้วก็ Delta แต่ตอนนี้ฮะเราเห็นงบ
ค่ะ
Macro หรือ ซี พี Axtra อ่อนกว่าคาด แย่กว่าคาด บี เจ ซี แย่กว่าคาด ซี อาร์ ซี แย่กว่าคาด Global Home Pro ไม่ไม่ฟื้น ก่อสร้าง Stecon แย่กว่าคาด ทำให้ตอนนี้เซ็ตลงมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กว่า แล้วตอนนี้ก็หลุดไปแล้วด้วย
อืม
เพราะว่าภาพของตลาดโลก
ค่ะ
เพราะนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหุ้นที่เราถือถือข้ามไปได้ใน ในปี สองพันยี่สิบหก หรือถือไปจนถึงสิ้นปีหรือข้ามปีเนี่ย มันต้องเป็นตัวอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าคุณเลือก sector หนึ่ง คุณต้องเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุด
อือฮึ
อ่า เพราะฉะนั้นเรามีธีมหนึ่งคือ Dream Team ก็คือ ธีมใหญ่ได้ประโยชน์จากรัฐบาลใหม่ แล้วก็ถ้าสมมุติมีการเลือกตั้งใหม่ก็ต้องเป็นตัวใหญ่พวกนี้อีก เพราะนั้นค้าปลีก ขอพระเอกครับ ซี พี โอ พลังงานขอพระเอกครับปตท
ค่ะ
โรงไฟฟ้าก็พระเอกกัฟ
ค่ะ อือฮึ
เป็นชุดนี้ฮะ แล้วก็ชุดลดดอกเบี้ยอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับว่า
ค่ะ
ลดไม่ธันวาไม่ลดก็ก็คือเป็นการประประวิงเวลาอยู่ดี ก็ต้องลดในอนาคต เพราะฉะนั้น เค ที ซี ฮะไม่เอา ไฟแนนซ์ ย้ำอย่างนี้ว่า ไฟแนนซ์ ตัวอื่นๆ เช่น ติดล้อสวัสด์อะไรไม่เอา เอา เค ที ซี เพราะว่าอย่างน้อยเราขอเลือก ไฟแนนซ์ ที่เน้นออฟฟิศ ชาวออฟฟิศดีกว่าเศรษฐกิจฐานราก
อือฮึ
เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยชาวออฟฟิศได้คนละครึ่ง การใช้จ่ายอะไรต่างๆผ่านบัตรเครดิต คุณภาพสินทรัพย์น่าจะดีขึ้นนะครับ วันนี้ Advance ลงแรง วันนี้ต้องซื้อ Advance ครับ Search for Yield ต้องเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะถ้าดอกเบี้ยเหลือหนึ่งยังไงก็ต้องมีสื่อสารกับแบงก์อีกสักตัว เพราะนั้นสื่อสารกับแบงก์ปันผลสูงอยู่แล้ว เราชอบ Advance กับ เค ที บี ครับ เค ที บี เพิ่ง เอ็กซ์ ดี ไปก็รอรอจังหวะก็ได้นะครับ รอรอบปันผลอะไรต่างๆก็ว่ากันไป อันนั้นธีมปันผลสูงก็ยังต้องเล่น
ค่ะ
แล้วก็ธีมที่เป็น
อือฮึ
contrarian หรือว่าเป็นธีมที่หนี้น้อย minor ครับมิน เพราะนั้นเราจะเลือกไว้เจ็ดตัว เป็นเจ็ดตัวที่เราคิดว่าผสมมาให้แล้วทั้งผู้นำกลุ่ม ดอกเบี้ยลง ปันผลสูง แล้วก็เน้น contrarian นะสี่ธีม
อือฮึ
แล้วก็เป็นเจ็ดตัว คิดว่าชุดนี้สามารถถือข้ามไปปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบหก ได้ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่คืออ่าอันนี้คือรูป ผมโชว์รูปตรงนี้เนาะ เป็นรูปที่
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าฝรั่งเนี่ยเขาซื้ออะไรเยอะอะไรน้อยในสัปดาห์ที่ผ่านมา อ่า ผมเปิดย่อใหม่นิดนึง เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ฝรั่งก็ซื้อหุ้นตามที่ เอ่อ เราเลือกไปสองในสองในเจ็ด เขาซื้อ Advance ครับ ซื้อ Advance เยอะมาก ซื้อไปพันกว่าล้าน
ค่ะ อือฮึ
ซื้อไปพันกว่าล้านนะ แล้วราคาหุ้น Advance ก็ตอบรับเชิงบวก เอสพี
ค่ะ
อาร์ ซี ก็ทุกคนเห็นวันนี้ เอส พี อาร์ ซี บวกอยู่ตัวเดียว ฝรั่งก็ซื้อครับ
อือฮึ
แล้วก็มิ้นฝรั่งก็ซื้อ คือส่วนใหญ่ฮะคนชอบคุย นักลงทุนก็ชอบแซวกันอยู่แล้วว่าฝรั่งซื้ออะไรชอบบวก เวลาฝรั่งซื้อหุ้นไทย หุ้นไทยก็จะเขียว นี่ฮะ เราทำชาร์ตมาให้ดู
ค่ะ
ตัวที่ฝรั่ง net buy สิบตัว และตัวที่ฝรั่ง net sell สิบตัว เนี่ยฮะ รูปตรงนี้สามารถแคปไว้ได้นะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวผม อ่ะ ผมย้อนกลับไปเป็น net buy ก่อน อ่ะ รูปทางซ้าย
ค่ะ
net buy รูปทางขวา net sell
อะฮะ
เส้นประ เส้นประ เส้นประสีฟ้าอ่อน คือการเคลื่อนไหวของเม็ดเงินว่าฝรั่งซื้อเยอะหรือซื้อน้อย ซื้อพันกว่าล้าน
อืม
ห้าร้อยล้านหรือ และแท่งสีน้ำเงินเข้มคือ performance ครับว่าบวกกี่เปอร์เซ็นต์ บวก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไป ส่วนใหญ่หุ้นที่ฝรั่งซื้อผลตอบแทนเป็นบวกครับ หุ้นที่ฝรั่งขายเนี่ยฮะ
ค่ะ
เอสซีบี
อือฮึ
Gulf Delta ลดลงทั้งนั้นเลย แต่ในขณะที่ เอส พี อาร์ ซี อมตะอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมา เพราะนั้น
ค่ะ
หน้าที่ของเราก็ง่ายๆเรียบง่ายฮะ เราจะเลือกหุ้นที่ฝรั่งซื้อ แล้วผลตอบแทนยังไม่ฟื้น เช่น Advance ยังบวกน้อย หรือ Mint ฝรั่งซื้อไปแล้วแต่ติดลบ แปลว่าแปลว่าฝรั่งติดดอย เพราะนั้นเราจะเราจะเล่นตามอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้เจ็ดตัว
ค่ะ
เจ็ดตัวฮะ เป็นธีมให้หมดแล้วก็คือผู้นำ
อ่าฮะ
ลดดอกเบี้ย ปันผล แล้วก็ เล่นม้วนฮะ เล่น contrarian นะครับ
อ่าฮะ ค่ะ ก็จะได้วางแผนการลงทุน คือตอนนี้เนี่ย ถ้ามองเจ็ดตัวนี้เนี่ยนะคะ จังหวะนี้คุณกันแนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงคะ ทยอยสะสมหรือว่ามีจังหวะตัวไหนที่ลงมา โอเค ราคาเนี้ยซื้อเลย ช็อปเลย มี มีวิธีการซื้อยังไง
ในเจ็ดตัวนี้ อ่า ในเจ็ดตัวนี้ต้อง ต้องเล่นแบบมีกลยุทธ์ครับ คือตัวไหนขึ้นเราไม่ตาม
ค่ะ
แต่วัน วันเนี้ยวันที่ตลาดลงมา แล้ววันนี้เราพูดตั้งแต่ต้นรายการที่ผมเข้าแล้วว่าเป็นเรื่องต่างประเทศ ซื้อ Advance ครับ
อือฮึ
วันนี้ต้องซื้อ Advance สถานเดียว
ค่ะ
แล้วก็มิ้นท์
อะฮะ
นะฮะ วันนี้มิ้นท์กับ
ค่ะ
Advance นี่ต้องซื้อเลย นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นๆที่ลงก็ช้อปปิ้งกันไป แต่ตัวไหนขึ้นไม่ซื้อ ถือหรือขายเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
สำหรับหุ้นไทยเล่นรอบ พอใจขายครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือข้ามได้ไม่ว่ากัน แต่ต้องแบ่งขายบ้างนะครับ
ค่ะ อ่ะ ก็จะได้วางแผนนะคะ จัดพอร์ตการลงทุนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ คุณผู้ชมส่งคำถามเข้ามานะคะ ใครอยากจะส่งคำถามเข้ามาสอบถามคุณกันก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ท่านแรกสอบถามกันกุลค่ะ กลุ่มโรงไฟฟ้าดูเหมือนจะไม่ยกเว้นกราฟนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะลง แต่ว่าหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ยังดูไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่หรือเปล่าคะคุณกัน คุณผู้ชมเลยสอบถามกันกุลมองยังไงคะ
กันกุลเนี่ยคือเรียนอย่างนี้ครับ เอ่อ ราคาเนี่ย เริ่มปรับตัวขึ้นมาได้หลังบาทแข็งค่า แต่ก็ต้องรอในแง่ของโครงการในอนาคต ซึ่ง ซึ่งตัวนี้เราอาจจะไม่ได้
ค่ะ
cover แต่ให้ความเห็นมากไปได้นะ แต่ว่าภาพรวมของโรงไฟฟ้าช่วงนี้ครับ อาจจะ อาจ ถ้าเป็นคำศัพท์วัยรุ่นเนาะ ก็เรียกว่าอาจจะยัง <laughs> อาจจะยัง เพราะว่า กันกุลเนี่ย โอเค โครงการอะไรต่างๆ
ค่ะ
มี ถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้า ถ้ากราฟไม่เล่น ตัวใหญ่ไม่เล่น ตัวเล็กก็คงจะไม่เล่นตาม แล้วตอนนี้มันมีเรื่องงบ ซึ่งไปต้องไปตามทางการ อ่า ท่าน อ่า คนที่ถามต้องไปตามเรื่องงบต่อเนาะ เนื่องจากเราไม่ได้ cover ตัวนี้
อือฮึ
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้ากันกุลมาเราดู leading ได้ก็คือกราฟ แล้วก็อันที่สองคือเงินบาทนะครับ ซึ่งบาทเนี่ย คือ คือแข็งเนี่ย มันก็คือเป็นภาพแข็งอย่างที่เราคุยกัน แต่มันคงแข็งมากกว่านี้ไม่ได้ พอแบงก์ชาติก็ไม่อยากให้แข็งเกิน เขาก็ต้องมีการแทรกแซงนะครับ
ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ เป็นหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยว เอราวัณค่ะ มองยังไงบ้างคะ
เอราวัณเนี่ย คือจะไม่เหมือนมิ้นท์นะครับ เอราวัณเนี่ยเรา เรา cover แล้วเราก็เห็นงบเมื่อเช้า มีการรายงานมีออกบทวิเคราะห์ จริงๆงบไม่ได้ดีนะครับ แต่นักวิเคราะห์เรายังชอบอยู่ เพราะว่าเราเห็นการฟื้น เขาเห็นการฟื้นตัวของรายได้เฉลี่ยต่อห้อง หรือว่ารายได้ของโรงแรมที่จะดีขึ้นจากโรงแรม Hop In อะไรต่างๆ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าภาพรวมของท่องเที่ยวไทยกระเตื้องขึ้นก็จริงแต่ไม่ได้มีนัยยะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเล่นมิ้นท์ดีกว่าครับเน้นเน้นโรงแรมต่างประเทศ ช่วงนี้ฮะเน้นเน้นอะไรที่เป็นต่างประเทศจะปลอดภัยกว่าเน้นในหุ้นในประเทศเพราะหุ้นในประเทศเนี่ยต้องยอมรับว่าความเสี่ยงเยอะ เยอะในที่นี้ก็คือว่าเศรษฐกิจไทยไม่ฟื้น ต้องรอลดดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นเน้นโรงแรมที่เป็นต่างประเทศดีกว่านะครับเพราะนั้นเอราวัณ ความความเห็นผมนะสองต้นๆซื้อตอนจะหลุดสองหรือหลุดสองได้จะดีมากนะครับ
อือหือค่ะ ขยับไปต่อนะคะ ตัว ซี เค พี ค่ะ
ซี เค พี เนี่ยตัวนี้เราเรา cover นะครับแล้วเราก็ชอบในแง่ของโรงไฟฟ้าแต่อย่างที่บอกฮะ คือเราชอบยังไงเนี่ยมันต้องดูตัวใหญ่ไง อันนี้คือพูดเรียนตามตรงแล้วก็ต้องดูเงินบาทเหมือนกันกุลเลยฮะเหมือนกันกุลเลย
อืม
ต้องดูตัวใหญ่ว่าตัวใหญ่เล่นไหมก็คือ กราฟเล่นหรือเปล่า นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไซยบุรีเนี่ยก็หนุนผลประกอบการในไตรมาสสามได้ค่อนข้างโอเค นะครับแล้วก็เรื่องของ จะมีอะไรโรงไฟฟ้าน้ำงึมสองคือโรงไฟฟ้าต่างในในต่างประเทศในต่างประเทศของเขาเนี่ยก็ เป็นหน้าไฮของเขาต้นทุนก๊าซที่ลงก็เป็นบวกกับ ซี เค พี อันนี้พื้นฐานพื้นฐานดี แต่
ค่ะ
กลับไปคำตอบเดิมครับก็ต้องให้ให้ตลาดกลับมาเล่นก่อนจะมองว่าเป็นจังหวะสะสมก็ได้สำหรับทั้ง ซี เค พี และกันกูลในความเห็นผม แต่ถ้าเลือกได้ทำไมเราไม่เลือกกราฟล่ะเพราะเพราะกราฟก็ลงเหมือนกันไงถูกไหมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ งั้นไปดูต่อนะคะ คุณผู้ชมบอกว่าคุณการ คุณการเลือก Advance ให้นะคะ แล้ว True ล่ะคะ คุณผู้ชมบอก เนี่ย น่าสนใจไหม
True True กับ Advance เนี่ยจริงๆจริงๆดีทั้งคู่เห็นไหมฮะราคาแข็งกับตลาดทั้งคู่ คือ True เนี่ยงบสู้
ค่ะ
Advance ไม่ได้แต่ว่ามีเรื่องปันผลระหว่างกาล แล้วก็ประชุมนักวิเคราะห์ไตรมาสสี่ที่เขาบอกว่าไตรมาสไตรมาสสามผู้ขออภัยประชุมนักวิเคราะห์ไตรมาสสามแต่เขาบอกว่าไตรมาสสี่เนี่ยแนวโน้มของเขาจะดี เขาจะได้ ยอด subscriber มากขึ้นหุ้นเลยแข็งกว่าเพื่อนความเห็นผม
ค่ะ
วันนี้ True แข็งไม่ซื้อซื้อ Advance ดีกว่าเพราะนี่ Advance เป็นตัวนำลงนะครับแล้วก็ Advance เนี่ยเบต้าต่ำกว่า True ต้องยอมรับอย่างนี้ True เนี่ยสายซิ่งสายเสี่ยงแล้วเราลองดูฮะใครซื้อเมื่อ สองสาม ปีปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยได้มาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น ถ้าจะซื้อหุ้นที่ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วเนี่ย Advance มีความ เสถียรกว่าในแง่ cash flow อันนี้เป็นที่ทราบกันนะครับ
ค่ะ ไปที่ ซี บี จี ค่ะ คุณผู้ชมถามว่ารับได้ไหม คุณผู้ชมคะ ขอปิดรับคำถามที่ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ ซี บี จี ค่ะ คุณการมองยังไงคะ
ซี บี จี ใช้ใช้ว่าอ่าเป็นคำเดียวเลยครับคำเดียวเลย ธุรกิจเบียร์
ค่ะ
คือธุรกิจเบียร์เนี่ยก็ต้องรอดูว่า
อ่า
เขาทำมาแล้วเขาลำบากคุณเสถียรก็มีแค่การให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาสู้ต่อก็ต้องรอดูว่าฟื้นไหมการที่สองก็คือยอดขายในเกี่ยวกับอ่าขอบชายแดนอะไรต่างๆตรงเนี้ยกระทบเขาบางส่วนเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ย ผมผมคิดว่าเรื่องของการปิดด่านการชายแดนอะไรต่างๆที่เรามีปัญหาเนี่ย ไม่น่าจะจบในเร็ววัน เพราะนั้นเอาเป็นกลยุทธ์ในการ trading นะครับพื้นฐานดีนะ ซี พี จี การทำธุรกิจใหม่การตีตลาดใหม่ตลาดเบียร์เป็น move ที่ ผมชอบแต่ระยะสั้นกลยุทธ์เราก็ต้องยอมรับว่า ถ้ามีเรื่องชายแดนหุ้นตัวนี้ก็คงไม่เล่นครับ ยังยังคำตอบคำตอบของผมนะ
อืม
รับได้เลยไหม ตรงเนี้ยน่ารับแล้วแต่รับแล้วต้องรอถ้ารอไม่ได้อย่ารับต้องรอนี่คือรอ รอจนกว่าจะเลือกตั้งอีกรอบอ่ะผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าต้องยอมรับว่ายังไงอ่ะภูมิใจไทยก็ต้องเอาเรื่องชาตินิยมเป็นจุดหาเสียงอยู่แล้วและถ้าเอาเรื่องชาตินิยมคุณคิดว่าจะเปิดด่านไหม อ่าลองไปอันนี้ให้ท่านผู้ฟังท่านที่ถามคิดเอาเองนะครับ
ค่ะ งั้นไปต่อที่ Land and House กับ Q House คุณผู้ชมบอกว่าถูกมากเลย ถ้าให้เลือกสองตัวนี้เนี่ย คุณกรรณ์เลือกตัวไหนคะ
เป็นแลนก็ได้ครับเพราะแลนเราเห็นงบ นี่ฮะเมื่อเมื่อเมื่อคืนรายงานงบออกมาดีกว่าคาดนะสำหรับแลนด์เฮาส์แต่หุ้นดูสิฮะ ไม่กไม่ไม่แทบจะเขาเรียกว่าก็โดนตลาดผันผวนไปตามตลาดเขาเรียกว่าโดนกระทบลงตามตลาดเหมือนกัน เพราะนั้นผมผมอย่างนี้เมื่อกี้เราโชว์เจ็ดตัวที่เราเราชอบเนาะ
ใช่ค่ะ
เราขอเลือกเราขอผมขออนุญาตพูดตัวที่ไม่ชอบบ้างแล้วกัน
เออได้เลยค่ะ
เรามีแตะไปแล้วว่าไฟแนนซ์ไม่ชอบ
ค่ะค่ะ
ไฟแนนซ์เราไม่ชอบเนาะ ติดล้อสวัสด์อ่า
อะฮะ
เอ็ม ที ซี เราไม่ชอบ
ค่ะ
Land and House คิว เอช หรืออสังหาทุกตัวเราก็ไม่ชอบครับ เราก็ไม่เราคือคือถ้าจะมาเล่นอสังหาเพราะปันผลสูงนะเล่นแบงค์เถอะ
อืม
ความเห็นผมนะ
อืม
ถ้าจะเล่นเพราะอสังหาเพราะปันผลสูงเล่นแบงค์เถอะแล้วถ้าเล่นตัวถูกๆเพราะว่าอสังหาถูกหรือยังถูกครับแต่ว่า
ค่ะ
คุณคิดว่าใครจะซื้อบ้านตอนนี้อันที่หนึ่งน้ำน้ำก็ท่วมด้วยนะซึ่งตอนนี้ก็น้ำก็เดี๋ยวจะมากรุงเทพแล้วไม่รู้จะมาเยอะมาน้อย อ่าคอนโดก็มีแผ่นดินไหว แล้วก็กำลังซื้อมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่าผมว่าตอบแค่นี้น่าจะ อ่า clear cut
เห็นภาพ
นะครับสำหรับกลุ่มอสังหา
ค่ะ อ่า งั้นไปต่อที่โมชิ โมชิ ค้าปลีกอย่างโมชิ
ตัวนี้งบดีนะครับแต่ว่า หุ้นผมเชื่อเหลือเกินว่าหุ้นก็ไม่ได้จะขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วหุ้นเป็น
อ๋อ
new low ในรอบไม่รู้กี่ปีเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ตอนนี้ landscape ของค้าปลีกเปลี่ยนไปหมดแล้วตอนนี้เขาไปเจนนี่ไลฟ์สดกันแล้วเพราะนั้นเนี่ย
อืม
คือความเห็นของผมอะค้าปลีกต้องปรับตัวเป็นเป็นเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังจะถูก disrupt ถ้าไม่ปรับตัว ถ้าไม่ปรับตัว
อือฮึ
แล้ว
อืม
ตัวที่ผมเลือกเจ็ดตัวเราก็จะมีแค่ตัวเดียวเลยที่รู้สึกว่าโอเคถ้าต้องเลือกขอตัวเดียว ซี พี โอ เพราะว่า เซเว่นเนี่ย ต้องบอกว่า barrier to entry แล้ว disruption เขาว่าหนาพอสมควรเพราะนั้นนะ disrupt ยากแค่นั้นเลยฮะแต่ตัวอื่นผม
อือฮึ
ผมคิดว่าสินค้าในโมชิเนี่ยแค่แข่งขันจากแบรนด์จีน เค เค วี ก็ก็เหนื่อยแล้ว แล้วมาเจอเทรนด์ใหม่ที่ดาราไลฟ์กันเนี่ย ผมว่า disruption แต่งบดีครับย่องยอมรับพื้นฐานดีงบดี
อะฮะ ค่ะ
แต่ระยะสั้นเนี่ย sentiment มันเปลี่ยน ต้องรอดูครับว่าจากนี้อุตสาหกรรมค้าปลีกจะเปลี่ยนยังไง
อืมค่ะ ตัวสุดท้าย บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ ล่าสุดกำไรออกมาดูดี แต่ว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมันเป็นขาลงนะ แล้วก็จ่อทำจุดต่ำสุดใหม่ต่อเนื่องด้วย คุณกรรณ์มองไงบ้างคะ
อ่า อ่าสำหรับท่านที่ฟังอยู่และท่านที่ถามคำถามเนาะที่บอกว่าเอ้ยคาราบาวรับไหมอสังหารับไหมรับนี้ดีกว่าครับ
อ๋อ
บี ดี เอ็ม เอส อย่างน้อยๆเนี่ยมันมันไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนอันนี้ปัจจัยสี่เนาะไม่มี disruption แบบค้าปลีกด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องมากังวลว่าคนจะซื้อบ้านไหมผมว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยคือคือราคาหุ้นมันถูกเกือบหมดเลย วันนี้เราเศร้าใจมากเปิดชาร์ตไหนมาก็เป็นขาลง เพราะนั้นเราขอเลือกโรงพยาบาลครับเราขอเลือกโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลอย่างน้อยๆเนี่ยเราเห็น
อ๋อ ค่ะ
disruption ที่น้อยกว่า งบก็ดี และ บี ดี เอ็ม เอส ก็เป็นหนึ่งในผู้นำของโรงพยาบาลอยู่แล้ว เพราะนั้นมันจะเข้าธีมที่เราเลือกก็คือธีม
อืม
leader อ่าค้าปลีกเลือก ซี พี โอ พลังงานเลือกปตทโรงไฟฟ้าเลือกกัฟโรงพยาบาลเลือก บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
และแนวรับกับแนวต้านมองตรงไหนดีคะ เพราะว่าเขาเพิ่งหลุดรับรับหนึ่งมา รับที่ยี่สิบเนาะหลุด
ผม ผมว่าคิดอย่างนี้ฮะผมเนื่องจากตลาดไทยมันก็เล่นวนๆ trading อย่างเงี้ยครับผมอย่างนี้เลย
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส โซนต่ำกว่า ยี่สิบ คือโซนที่รับมีเลขหนึ่งนำหน้าคือสะสมได้เลยไม่ว่าจะ
อ่าโอเค
สิบเก้า สิบเจ็ด สิบห้า สิบสี่ สิบสอง ถ้ามันลงไปถึงรับได้หมด
โอ้สิบสอง
เพราะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะสิบสอง มันเคยลงไปถึง สิบสอง สิบสาม เนี่ยเคยลงมาถึงตอนโควิดผมจำได้ซึ่งใครได้ตรงนั้นเนี่ยก็ก็จะก็จะค่อนข้างเอ่อสบายใจนะ
อ่าฮะ
สิบห้า เห็นไหมเห็นเส้นเห็น สิบห้าจุดหก เห็นไส้เทียนไหมฮะนั่นแหละคือโควิดตรงนั้นเนี่ยนาทีทอง
ค่ะ อ่า
เพราะนั้นเพราะนั้นถ้าลงไปถึงเนี่ยต้องรีบรับเลยซึ่งตรงนี้มันแค่สี่บาทอ่ะ สิบห้าจุดหก กับ สิบเก้า สิบเก้าจุดหก น่ารับมาก
ค่ะ
เกินยี่สิบ
อืม
ไปไม่ซื้อ บี ดี เอ็ม เอส
ค่ะ
เลขสองนำหน้าคือจังหวะรอมี ยี่สิบห้า ถ้าเกิน ยี่สิบห้า ใกล้ สามสิบ นี่ขายอย่างเดียวครับขายลูกเดียว
อ่าฮะ
เลขหนึ่งนำหน้าคือต้องซื้อแต่เลขสองขึ้นไปคือขาย บี ดี เอ็ม เอส ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราเห็นกราฟแต่ละตัวน่ากลัวมากแล้วจะรับรับอสังหารับอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่าไอ้ที่น่ารับที่สุดคือตัวนี้แหละ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะอ่าให้คุณผู้ชมไว้นะคะ ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณกรรณ์มาให้แนวทางการลงทุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ